ดู art ชมคอนครบขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายรูปเฉยๆนะ แต่มาวาดรูปสี่ฤดูสี่ feel รวมไว้ในภาพเดียว งาน art คู่ปาร์ตี้ยิ่งใหญ่แห่งปี SangSom MOONLAB ตอนนี้เขา landing ที่ขอนแก่นแล้วนะ วันนี้จะพามาดู Immersive Art พระจันทร์สี่ฤดูสี่ feeling ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่การดูงานศิลปะธรรมดาแน่นอน ห้องแรกก็ว้าวเลยครับกับ Spring Moon แสงพระจันทร์ส่องให้ดอกไม้ผลิบานสวยมาก มี interactive ให้เล่นเยอะ
ผมเลยขอเก็บ feel ดอกไม้ไว้หน่อย
ต่อด้วย Rainy Moon and Winter Moon ประสบการณ์ฤดูฝนต้นหนาวที่ยกฝนดาวตกมาไว้ในห้องนี้เลย แสงสีคือ mood ดีมากอะทุกคน เปลี่ยน feel มาเจอ Summer Moon พระจันทร์ยักษ์แอบโรแมนติกเหมือนกันนะ สุดท้ายคือห้องลับ The Power of Four Moons ความ art สุด limited งาน art สี่ฤดูที่เอา mapping มาลงขวดอะทุกคน แล้วเขามีโชว์ขวดจริงที่วาดโดยศิลปินรุ่นใหม่ด้วยนะ เห็นแล้วต้องหยุดวาดเลยครับเพราะ inspire มาก มามันกันต่อกับคอนเสิร์ตเวทีคือทำถึงจริง จอยักษ์วงกลมตรงกลางอะเป็นเหมือนพระจันทร์ที่เปลี่ยนไปตามจังหวะเพลงไปเรื่อยๆคือเก๋อะทุกคน มางานเดียวนะ แต่ได้ feel หลายเกินเบอร์เลยขอรวมฤดูที่เจอไว้ในรูปนี้เลยม่วนจอยจริง ๆ งานนี้ ถ้าไม่อยากพลาดครั้งหน้ากดติดตามแสงโสม Experience ไว้เลย